สวัสดีค่ะ พบกับ Channel โซนการ์ด Life on the World
Let's synchronize.
ในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็มักจะมีการถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ และนำมาโพสต์กันในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งบางคลิปก็อาจจะกลายเป็นกระแสโด่งดัง ภายในชั่วข้ามคืนโดยไม่ทันตั้งตัว เช่นเดียวกันกับผู้คนเหล่านี้ ที่พวกเขาได้กลายเป็นที่รู้จักจากสื่อโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน ซึ่งแต่ละคนนะคะจะมีอะไรแปลก จนทำให้กลายเป็นกระแสได้นั้น แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องโซนกัดกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer.
ความสูงไม่ใช่อุปสรรค เสี่ยวไม้หญิงสาวนะคะวัย ยี่สิบห้า ปีจากประเทศจีน ที่มีความสูงถึง สองจุดสองหก เมตร เรียกได้ว่าความสูงของเธอกลายเป็นอุปสรรคในการที่จะหาคู่ เพราะหนุ่มๆไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบ แม่นะคะจึงแนะนำให้เสี่ยวไม้ลองโพสต์หาคู่ และแนะนำตัวเองผ่านทางโซเชียลมีเดีย เสี่ยวไม้นะคะจึงได้ทำตามที่แม่บอก จนคลิปแนะนำตัวของเธอนั้นกลายเป็นกระแสไวรัลในโซเชียลมีเดียจีนค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักนะคะที่แม่ขอให้ลูกโพสต์คลิปแนะนำตัวนั้น นั่นก็เพื่อว่าให้ลูกของเธอมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะได้ผลนะคะ เพราะเมื่อคลิปของเธอกลายเป็นกระแส ก็ทำให้มีผู้คนมากหน้าหลายตา แวะมาที่บ้านของเธอ มาพบปะพูดคุย พร้อมทั้งให้กำลังใจ ทำให้ตอนนี้เธอไม่กลัวที่จะพูดคุยกับคนแปลกหน้าอีกต่อไป และยังกล้าที่จะเผยรูปร่างอันน่าประทับใจของเธอนั้นผ่านทางสื่อออนไลน์อีกด้วยนะคะ สาวคลั่งผอม หญิงสาวชาวจีนนะคะที่ใช้ชื่อในโซเชียลมีเดียว่าเบบี้ชิงซี เชื่อไหมคะว่าเธอคนนี้มีน้ำหนักตัวเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะ สาวสวยนะคะที่มาพร้อมความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ที่มีน้ำหนักตัวเทียบเท่ากับเด็กประถม แต่ถึงแม้ว่าเธอนะคะจะมีน้ำหนักเพียงแค่นี้ แต่เธอก็ยังพยายามที่จะลดน้ำหนักต่อไปค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเธอพอใจที่จะลดลงไปเหลือสักกี่กิโลกรัมกันนะคะ และด้วยรูปร่างนะคะที่ผอมบาง แทบจะเรียกได้ว่าเหมือนหนังหุ้มกระดูกของเธอ จึงทำให้หลายคนนะคะเป็นกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเธอ เพราะเธอมียอดผู้ติดตามอยู่ใน ติ๊กต็อก ของจีนกว่า สี่หมื่นสองพัน คนเชียวนะคะ แต่ถึงแม้จะมีคนมากมายเข้ามาแสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของเธอ แต่เธอก็ไม่สนใจค่ะ อีกทั้งเธอยังมองว่าถึงเธอจะผอมแบบนี้ แต่เธอก็ยังมีชีวิตปกติเหมือนกับคนทั่วไปนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข เบรนดอน ไมล์สเมย์ชายนะคะวัย สามสิบห้า ปีจากแคนซัส ที่ดูยังไงยังไงก็นึกว่าเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นแต่มากกว่าที่จะเป็นผู้ใหญ่ในวัย สามสิบห้า ปีใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเคล็ดลับนะคะที่ทำให้เขานั้นดูเหมือนเด็กได้ขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะเขาเอาใจใส่เรื่องสุขภาพมากๆ มาตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง โดยเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดด เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นพืชและก็ชาเขียว งดแป้ง น้ำตาลและก็แอลกอฮอล์ นอกจากนี้นะคะ เขายังออกกำลังกายแบบเบาๆ อย่างเช่นเล่นโยคะ และก็การเดินนะคะ เพื่อลดความเครียด เพื่อรักษาสมดุลชีวิต เพื่อคงความเยาว์วัยและสุขภาพที่ดีด้วยล่ะค่ะ แหม่เห็นทีนะคะ ต้องเอาแบบอย่างบ้างแล้วนะคะเนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนดรอปอายุเอาไว้ที่ สิบห้า ปีจริงๆนะคะ ทักษะเปลี่ยนชีวิต หญิงสาวนะคะ ที่เป็นนักแต่งหน้าสมัครเล่นจากประเทศจีน ที่ใช้ชื่อบัญชีว่าซากุระลูซี่ บนแพลตฟอร์มนะคะ อย่าง TikTok ที่ได้กลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ เมื่อเธอจับคุณปู่ของเธอมาแต่งหน้าแปลงโฉม ให้กลายเป็นหนุ่มหล่อแบบไร้ที่ติ ราวกับหลุดมาจากอนิเมะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ โดยเธอใช้ทักษะพิเศษ แต่งแต้มใบหน้าคุณปู่ของเธอ ให้กลายมาเป็นหนุ่มหล่อภายในชั่วพริบตา โดยเธอบอกว่าเธอได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากตัวละครในอนิเมะ และด้วยฝีมือที่ไม่ธรรมดาของเธอนี่เอง จึงทำให้เธอนั้นได้รับความสนใจอย่างมากบนสื่อโซเชียลมีเดีย อีกทั้งเธอนะคะ ยังแบ่งปันวิธีการแต่งหน้ารวมถึงขั้นตอนต่างๆ ให้กับผู้ที่ติดตามของเธออีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสายคอสเพลย์ห้ามพลาดเชียวนะคะ ร่างปริศนา มากันที่คลิปที่เป็นกระแสจากอินเดียกันบ้างดีกว่าค่ะ คลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นบริเวณบ่อน้ำแห่งหนึ่งในรัฐอานธรประเทศ ในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้บังเอิญนะคะ ไปเจอเข้ากับศพของชายคนหนึ่งลอยอยู่ในบ่อน้ำ และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาสักพักแล้ว ซึ่งพวกเขาก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้ามาตรวจสอบศพดังกล่าว แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นะคะ ลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะดึงศพขึ้นมา ทันใดนั้นเอง ศพที่ว่าก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ เล่นเอาเรียกเสียงฮาจากผู้คนที่พากันมามุงดูไปเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วชายคนนี้เขาไปดื่มหนักมาค่ะ หลังจากที่เขานะคะทำงานเหมืองติดต่อกันมาอย่างยาวนานกว่า สิบ วัน สงสัยอยากจะพักผ่อนนะคะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ เพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จึงทำให้เขานั้นเผลอหลับไปในน้ำแบบนอนหงายนะคะ ชนิดที่ว่าหลับลึกจนไม่ได้ยินเสียงอะไรรอบข้าง แบบนี้ใครเห็นก็คงจะนึกว่าตุยกันทั้งนั้นแหละนะคะ
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก
ปลายนิ้วพิเศษ เคยคิดไหมคะว่าถ้าเราเกิดมาพร้อมกับความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เราก็อาจจะกลายเป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงขึ้นมาก็ได้นะคะ อย่างเช่นช่างผมผู้โด่งดัง อย่างคุณโชโงะโยชิดะ ชาวญี่ปุ่นผู้เกิดมาพร้อมกับภาวะที่เรียกว่าภาวะนิ้วปุ้ม ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ ที่พบเจอได้ยากมากๆ ซึ่งเป็นภาวะพิเศษที่ทำให้ปลายนิ้วของเขานั้นมีลักษณะปูดนูนขึ้นมา ดูคล้ายกับลูกบอลแบบนี้ล่ะค่ะทั้งนี้นะคะ เมื่อตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นประถม ตอนที่เขาเริ่มมีอาการของโรค เขาก็ถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนล้อเป็นประจำ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาแต่อย่างใดค่ะ เพราะเขานะคะได้เปลี่ยนปมด้อยของเขาให้กลายมาเป็นปมเด่น ด้วยการฝึกฝนทักษะ จนกลายมาเป็นช่างผมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในนาโกย่า ลบคำสบประมาทของคนที่เคยดูถูก และรังเกียจเขาได้สำเร็จ เพราะความไม่ยอมแพ้ในอุปสรรคของเขานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ละคนก็มีบุคลิกลักษณะและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แต่ทว่าการที่เราจะเลือกเลียนแบบไอดอลคนไหนนั้น เราก็ควรจะพิจารณาถึงการกระทำที่ควรจะยึดถือเป็นแบบอย่างในทางที่ดี ในทางที่ถูกที่ควร น่าจะดีที่สุดนะคะเพราะการกระทำนะคะที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน หรือไม่สบายใจ ก็ย่อมไม่เป็นผลดีกับเราด้วยเช่นกัน หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ